สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอะอยากจะพาทุกคนไปงาน The Body Wisdom Weekend กัน ก็จะไปพาทุกคนชมว่าอีเวนต์เนี้ยมันมีงานอะไรบ้าง มีใครไปบ้าง แล้วตัวรุ้งเองในฐานะของ ซี อี โอ ของ ira นะคะ เราก็จะไปออกบูธ แล้วก็จะไปพูดบน panel discussion เกี่ยวกับประจำเดือน แล้วก็ความเชื่อผิดๆนะคะ ก็ยังไงรอชมกันเลยนะคะ นี่นะคะ ประตูก็จะเป็นรูป
ฝั่งตรงเนี้ยเป็น
นะคะ ประตูก็จะเป็นรูปจิ๋มแล้วเราก็เดินเข้ามาในงาน ตรงนี้นะคะเป็น Vulva Workshop ก็จะมี felt tip pen ให้เราเลือก อันนี้ก็จะเป็นเศษผ้าเหลือจากจินทอมสัน Girl Nation แล้วตรงเนี้ยมันก็คือ canvas ที่เราสามารถวาดรูป Vulva ได้ ตื่นเต้นมาก ก็เดี๋ยวจะเปิดโดยการวาดของตัวเองก่อนเลยนะ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอะ flap อะ <laughs> ตอนนี้ก็รู้ เดี๋ยวเราจะวาดเป็นคลิปคลาสด้วย เอาคลิปให้มันใหญ่ๆ อย่างนี้เนาะ เออ ตรงนี้นะคะก็เป็น auction กางเกง ซึ่งแต่ละคนน่ะที่เป็น artist เขาก็จะมาวาด นี่ของโนตพี มีของคุณแปมสาวิตรีนะคะ ของคุณซินดี้บิชอป พอเขาปิด bidding พรุ่งนี้เราอ่ะก็จะเอา proceed ทั้งหมดรายได้เนี้ยมาเป็นเงินที่สมทบทุนบริจาคผ้าอนามัยของเราอ่ะไปให้ผ่านสติ Foundation เป็น charity อีกทีหนึ่งด้วย เราชอบอันนี้เรา bid อันนี้ สุดท้ายเราอาจจะไม่ได้เพราะว่ามันสวย อันนี้นะคะ The Hidden Closet เป็นร้านขายของ Sex Toy
Very small. It's like you could put in a wine.
แล้วตรงนี้ก็คือบูธไอร่านั่นเองอันนี้คือเนยนะคะ เนยคนที่ตอบแอดมินทุกอย่าง แล้วก็แพ็คของให้ทุกคน เนยที่น่ารักของเรา นะคะ คุณแพรจาก Vira Care
สวัสดีค่ะ เริ่มอันไหนก่อน
เริ่มเลย เริ่มจากอันนี้เลยค่ะชอบมาก
อันนี้ก็ได้นี่คือ Kegel Bell เป็นเครื่องมือออกกำลังกายอุ้งเชิงกราน คือ pelvic floor ของเรามันสำหรับขมิบได้ยืดหยุ่นได้
ขมิบได้
แล้วก็ ใส่อันนี้เข้าไปนะคะ
ใส่ยังไงอ่ะ อธิบายหน่อย
นี่เขาใส่เข้าไปในช่องคลอด แล้วฝั่งตรงเนี้ยเป็นเวทอยู่ไว้ข้างนอกช่องคลอดนะคะ
อ๋อ แบบเหมือนตวงแบบถ่วงไว้ข้างล่าง
ใช่แล้วเราก็ขมิบอุ้งเชิงกรานของเรา
อ๋อ
มันดีสำหรับผู้หญิงที่เพิ่งคลอดลูกเสร็จหรือว่ามีปัญหาฉี่เล็ดอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยต้องฝึกการขมิบขมิบขมิบ โดยการใช้เครื่องนี้
ใช่ค่ะมันมันมีเขาเรียกว่า the official vagina gym
ที่จิ๋ม นั่นไงคะ โอ้โหสุดยอดมาก
มาจากอเมริกา
ของอเมริกา สุดยอด
ตอนนี้คือสตาร์ทอัพที่แพรเคยทำตอนอยู่ซานฟรานซิสโกชื่อว่าเค้ก
อุ้ย คุณแพร สุดยอด มันคืออะไรคะ
เป็น fertility tracker ค่ะ มันทำขึ้นมาสำหรับผู้ที่อยากตั้งครรภ์แล้วก็อยากตั้งครรภ์แบบธรรมชาติ เพราะว่าไอ้เค้กเนี่ยมันวัดเขาเรียกว่า
อืม
cervical fluid เป็น
อ๋อเป็นเหมือนใช่ใช่ใช่
มูกปากมดลูก เอามูกปากมดลูกเนี่ยมันจะบอกเราว่าเราถึงใกล้วันไข่ตกเมื่อไหร่
อันนี้นะคะ กางเกงอนามัยค่ะ
กางเกงอนามัยแทนผ้าอนามัยกับแทมปอนแบ่บสอดนะคะ
ใช ใช่ ทุกวันนี้เรามีทางเลือกเยอะเนาะ
คือ คืออันนี้มันดีสำหรับไม่ใช่แค่รับประจำเดือนได้ แต่สำหรับผู้หญิงที่มีปัญหาฉี่เล็ดอะ
อืมอืมอืม
แล้วคนชอบคิดว่าปัญหาฉี่เล็ดมันเป็นปัญหาคนแก่ใช่ปะ
ใช
แต่ว่าที่จริงฉี่เล็ดมันใครเป็นก็ได้
่
เรามีเพื่อนตั้งแต่ตอนอายุแบบสิบขวบหัวเราะแล้วก็ฉี่ราดกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นปัญหาตั้งแต่เด็กได้ อันนี้
อ๋อ อันนี้ อันนี้น่าตื่นเต้นมากเพราะว่า
อันนี้รู้ไหมรู้ไหมเดาสิ
เราเราอะรู้ แต่ว่าเราอยากให้ทุกคนลองเดาดู เพราะว่าทุกคนอาจจะรู้มัน โอ้ my god มันยืดมากทำมาจากอะไรอะแต่มันนิ่มด้วยนะทุกคน
มันยืดได้เยอะมากคือ มันคือ medical grade silicone
เฮ้ย มันนิ่มมาก มันดึงมาก
แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าโอนัท
รู้สึกเหมือนดิวโด
มาจากอเมริกา มันคือ intimate wearable ช่วยป้องกันการกระแทกตอนมีเพศสัมพันธ์
โอ้
สำหรับผู้หญิงที่มีเหมือนความเจ็บปวดตอนมีเพศสัมพันธ์หรือว่ามี
อือหือ
pelvic floor dysfunction คืออุ้งเชิงกรานอักเสบหรือว่าหลังคลอดลูกแล้วการมีเพศสัมพันธ์บางครั้งมันก็เจ็บใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
คืออันนี้มันเป็นเหมือน wearable ที่มัน
เหมือนเขาแบบเหมือนเป็น buffer เออใช่
กันความช็อก กันความช็อกการกระแทกอะไรอย่างนี้ คือใส่เข้าไป
ใช่บางคนอาจจะเจ็บก็ไม่เป็นไร นี่ใส่อย่างนี้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น Fertility อันเนี้ยใช้ไงอ่ะ
Conception Cup มันสำหรับหลังผู้ชายผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์แล้วแล้วอยากมีลูกใช่ไหมให้ผู้หญิงใส่อย่างนี้
อืม
เข้าไปในช่องคลอดใส่อย่างเงี้ยแล้วดึงอันนี้
เออเออเออ
ดึงเส้นตรงนี้
อ่ะฮะ
อย่างเงี้ย
อ่ะฮะแล้วไง
มันจะดันสเปิร์มอสุจิของผู้ชายขึ้นไปหาไข่ของผู้หญิง
อ๋อ สุดยอดค่ะ
คือมันเป็นอะไรที่ simple มาก แต่ว่า effective มากในการช่วยตั้งครรภ์ของผู้หญิง
อืมอืม วันนี้ขอบคุณคุณแพรมากเลยนะคะ ที่มาช่วยดูเรื่อง FinTech Lab ด้วยกัน
วันนี้นะคะเราจะมาคุยเรื่องประจำเดือนกัน แล้วก็อาจจะเป็นความเชื่อที่เรามี เราก็จะมาเบรกว่า เอ๊ะ อันไหนจริง อันไหนไม่จริง ให้คุณหมอช่วยด้วยนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ
Or false, men have a higher sex drive than women. Personally, I would say false.
I think, you know, with this session about demystifying stuff and beliefs that you hear all your life, it's very important from now on to question things, look at research, because it, not only are you educating yourself, you're passing on your knowledge to new generation so they don't have to suffer the same things you did when you were younger. And I think that's really why I wanna talk about this more. I wanna get rid of all these myths. Yeah. Thank you ค่ะ
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะ